สวัสดีค่ะ อัจฉรา บ้านสวนนะคะ วันนี้พามาเที่ยววัดกลางคลอง 11 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่งดงามด้วยศิลปะการสร้างพญานาคนะคะ ก็เป็นที่สักการะบูชาของบุคคลในย่านอำเภอหนองเสือ อำเภอองครักษ์ แล้วก็รังสิต กรุงเทพ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะมีถ้าใครต้องการจะมาปฏิบัติธรรมก็จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ ด้วยเนื้อที่กว้างขวาง โบสถ์ที่เห็นนี่ที่เราพามาเที่ยวนี่คือเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ เป็นโบสถ์กลางน้ำที่มีพญานาคสององค์ อย่างสวยสดงดงามนะคะ ท่านใดที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคนะ ก็มาเคารพสักการะบูชานะคะ ซึ่งถ้าเรามองในด้านของศิลปหัตถกรรม ก็จะเป็นความงามในเรื่องของวรรณศิลป์ เรื่องของวิจิตรศิลป์นะคะ แต่ถ้าเรามีความเชื่อและมีความศรัทธาในบารมีของพญานาคนะคะ ก็เชื่อว่าพญานาคสามารถดลบันดาลในสิ่งที่เราต้องการได้ ที่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าพานที่ไว้บูชาพญานาคนะคะ ก็มีจำหน่ายนะ ราคาไม่แพง แล้วก็ถ้าเราเชื่อในองค์นาคานะคะ เราก็จะไม่ต้องไปไกลถึงทางอีสานนะคะ อันนี้เป็นนาคาที่อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้เมือง ใกล้กรุงเทพนะคะ ใกล้รังสิต ใกล้องครักษ์ ใกล้นครนายก อยู่ตรงกลางกลางระหว่างรังสิต องครักษ์ แล้วก็นครนายกนะคะ พามาให้ดูด้วยความชื่นชมนะ เพราะว่าโบสถ์กลางน้ำข้างในโบสถ์ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปองค์สีทองเหลืองอร่ามนะคะ ก็จะเป็นที่สักการะบูชา เป็นที่กราบไหว้ของชาวพุทธทุกผู้ทุกนาม ที่มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นองค์พระผู้นำชีวิตนะคะ ก็พามาดูความงามที่เกิดขึ้น และเราได้พบได้เห็นนะคะ เพราะว่าสิ่ง นี้ก็เป็นสิ่งที่ มีความงดงามของคำว่า นาคานะคะ แต่ว่าวัดเนี่ย พอถึงตอนเย็นนะคะ ที่เราพามาเนี่ยเป็นช่วงเย็น พอตอนเช้าเขาจะเก็บออกหมด นะพอตอนเย็นคนก็จะแอบมาวางนู้นตรงนู้นตรงนี้ อันนี้ก็เป็นศาลา ที่มี ศาลของพญานาคา อยู่ สถิตอยู่นะคะ ก็ให้ชื่นชมความงาม ของผู้ที่นับถือ พญานาคาเหมือนกับ ผู้ที่พามานะคะ ก็มีความนับถือพญานาคาด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่า เราได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ คู่ควรกับ บ้านกับเมืองกับอำเภอหนองเสือของเรานะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้ ให้เป็นที่ ตื่นตาตื่นใจของ FC ของบ้านของอัจฉราบ้านสวนนะจ๊ะ วัดป่ากลางคลอง 11 นะคะ อยู่ที่ตำบลนพรัตน์ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับอัจฉราบ้านสวน ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ